มือ 2 ไม่เป็นรองใครครับ กับเจ้า Isuzu Hilander นะครับเต็นท์โจ็กออโต้คาร์จัดให้เรียบร้อยแล้วนะครับ คันนี้เป็นตัว Hilander นะครับ ปี 2019 นะครับ คันนี้ที่สำคัญเลยนะครับ รถมือเดียว เดี๋ยวมาดูเลขไมล์กันเท่าไหร่นะครับ คันนี้นะครับมาพร้อมกับแม็กล้อยางทางเต็นท์โจ็กออโต้คาร์จัดให้เรียบร้อยแบบนี้เลยนะครับแม็กขอบ 18 ไปซื้อรถไม่ต้องเปลืองตังค์นะครับไปแต่งข้างนอกนะนี่นะครับโจ็กออโต้คาร์จัดให้แล้ว คันนี้นะครับโดดเด่นเลยนะครับรถค่อนข้างเดิม สวยเดิมเรียบร้อยปีใหม่นะครับปี 2019 เลขไมล์อยู่ที่ 85,000 เท่านั้นนะครับและที่สำคัญเลยคันนี้ไม่ช้ำแน่นอน เนื่องจากคันนี้เป็นรถมือเดียวนะครับไฟหน้า LED มีนะครับมีให้นะครับไว้ขับขี่ตอนกลางวันนะครับสปอตไลท์ไฟตัดหมอกจัดให้นะครับมีมาจากโรงงานเลยนะครับคันนี้มาดูภายในหน่อยคันนี้นะครับพิเศษตรงที่ว่าเป็นตัว Highlander นะครับมีนะครับลำโพงเพดานนะครับจัดให้เรียบร้อยแล้วนะครับนี่จะมีลำโพงเพดานนะครับเอาไว้อรรถรสในการแล้วเอาไว้ฟังเพลงนะครับนี่จะมีเสียงนะครับลงมาจากเพดานนะครับและที่สำคัญเลยตัวนี้มีลำโพงอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับตรงนี้ด้วยตรงนี้ด้วยกล้องมาดูหน่อย นะครับ แผ่นกระจกนะครับจะเป็นระบบดำเงานะครับหรูหราขึ้นมาหน่อยคันนี้มาพร้อมกับเกียร์6 สปีดนะครับปี 2019 ไมล์ 85,000 นะครับเลขไมล์น้อยจัดนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยรถสำคัญเลยมือเดียวนะครับมาดูห้องเครื่องนะครับห้องเครื่องก็นะครับค่อนข้างนะครับเดิมต้องบอกว่ารถคันนี้เดิมเลยนะครับนี่นะครับแผ่นสวยสมบูรณ์นะครับเม็ดอาร์คอยู่ครบตะเข็บเดิมทุกอย่างเดิมที่สำคัญเลยเต็นท์โจ็กออโต้คาร์นะครับรับประกันเครื่องเกียร์ให้ 1 ปีนะครับ20,000 โล ซื้อรถกับทางเต็นท์โจ๊กนะพี่นะรถรับประกันเครื่องเกียร์ให้ชัดเจนนะครับรับประกันหลังการขายให้อีกด้วยแถม W Smart ดูแลฉุกเฉินบนท้องถนนให้ฟรี 1 ปี สวยๆ แบบนี้นะครับ Highlander ตัวสูงเป็นตัวแคปนะครับยังไม่มีเจ้าของคันนี้ค่างวดอยู่ที่ 7,800 บาทเท่านั้นนะครับแม็กล้อยางครบน้ำมันเครื่องของเหลวนะครับเราดูแลรถพร้อมใช้งานวิ่งได้ทั่วไทยสบายใจแน่นอนออกรถกับทางเต็นท์โจ๊กทักมาหาเต็นท์โจ๊กได้เลยนะครับเรามีเซลล์ที่มีประสบการณ์ ดูแลเคสของท่านให้ประสบความสำเร็จในการรับรถกลับบ้านนะครับฝากไว้ด้วยนะครับโจ๊กออโต้คาร์ 7,800 เท่านั้น ขอบคุณครับ